สวัสดีครับผมเจนสารมาเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะ แม่จักอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องผมมาเลาะสวนยางพี่น้องผม
ไม่ใช่
ยางนาเนาะแม่จังเนาะ
แมน
ครับผมนี่ก็เอา
เอากุ้งไม้มาปลูกน้ำ
แคนพยอมเพราะว่าเห็ดเฮาได้ผลครับผมหลังจากคลิปที่แล้ว เฮาก็เอาเสื้อเห็ดมาพร้อม ได้ไปเก็บเห็ดมาครับผมเมื่อวานกับมื้อนี้กับเมื่อวานนะแม่จังเนาะ
แมน
นี่
สิลองใส่อันเห็ดสดลองมึง
ครับผม อัน เฮ็ดอยู่บ้านเฮาเป็นไงจงไว้อยู่บ่
จง
จงอยู่
ได้เสื้อมันนะบ่
เสื้อมัน
โอ้ยเฮ็ดไว้แล้วซุ่มอันนะฮะ
บ่เฮ็ดไว้แล้วก็มี
แม่นอันนี้สิลองเบิ่งจัก
โอ
แถว้นะนี่สิลองเบิ่ง
ลองเมืองแถวนี้เนาะ
แม่น
ใกล้ๆนะครับผมนี่
บ่สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โซนทางนี้ครับผม ลองมึงดูถ้ามันปีหน้ามันซึบลึบพี่น้อง
ไม่มาปลูกน้ำ
ต้นไม้ปลูกน้ำไป ครับผมแล้วก็ไปเบิ่งตัว ที่พูดแหละครับผมตัวที่มัน เกิดเพิ่มที่มันเป็นยังเป็นไข่อยู่ทำไมจังเนาะ
แม่น
เพราะว่ามัน เขา เห็นไว้กะ อันที่เขาบ่เห็นตั้งแต่เมื่อวานหรือคลิปที่แล้วครับผม เพราะว่าอันที่เขายังบ่เห็นก็มีอยู่ ที่มันเป็นไข่น้อยๆที่เขาบ่เห็น
เบิ่งเอา
นี่ครับผม เรียบๆครับผม โอ้ไข่อย่างคือใหญ่อะไม่จัก
ใครเห็นหัวขาวบ่
ไข่แล้วหัวขาว
จังว่าได้เห็นหัวขาว
พูดนะ
โอ้โห
โอ้ทางนี้สีขาวนี่
ต้นนี้สีขาวหามเอ้ย
คลิปนี้มาสีขาวมีสีขาวล้วนๆเลยตัวเนี้ย
เออนี่
ไม่จัก
นี่เบิ่งนกไข่
ป้อ
ไข่ของเมืองไข่พี่น้องนี่
ไข่ไหม นี่พี่น้องกับผมเห็ดละโงกปลูกมันจะเป็นจังซี่บ่คือเห็ดละโงกดงเด้ บ่เฮ็ดคือละโงกดงเห็ดละโงกอันปลาครับผม
พี่ แม่น
บ่คือเห็ดละโงกภูมันจะเป็นก้อนแบบนี้ ซิ่งกันขึ้นครับผมเป็นก้อน นี่
โอ้ นี่เนาะโอ้เห็นหัวขาวบ่ต้นเลยตัวนี้
ยาวๆแบบนี้ เห็ดละโงกขาวเอ้า ว่ามันผสมกันบ่แม่นมาจาก
ผสมมันก็เกิดมันจะเกิดเนาะ
เห็ดละโงกขาวครับผม
โอ้โหฟองมาตัดได้มือนั่นแหละอันนั้นเลยตัวนี้
เห็ดละโงกขาว เพิ่นมาตัด
ฟองมันตัด
งามันเห็นมันเป็นโฮมจังไงครับผม
แม่น
เอา มาเบื้องต้นนี้ครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเฮาบ่เห็นเห็ดละโงกขาว
พี่น้อง
ผู้ใดพี่น้องครับผม
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องครับผม
มาโพดมาโพดม่วงแตง
ปีกายนี่เห็น8ดอกอันที่เฮาอ่อนท้ายปีกายนี่ไปเบิ่งย้อนหลังครับผมคลิปปีกายนี่ประมาณ8-9ดอก <laughs> พูด แม่จัก
ฮะ
นับได้บ่เท่าใด
เฮ้ย บ่นับแล้ว
<laughs> ผู้นาพี่น้องครับผมปีอันคลิปที่แล้วเฮามาเบิ่ง มันยังเป็นไข่อยู่บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ครับผมต้นเดียวครับผม ผู้ใด
เบิ่งสีดอกไง
<laughs> อันนี้หมาผมครับผมหมาผมมาเตะ
เบิ่งขา
เอาอันนี้มันไปใส่ใช่ไหมจัก
โอ้ยหมาเอียนมันอันนั้นเนาะ
มาเตะบ่
มาเตะเองวะ
ผู้ใดพี่น้องผมเป็นสอนบ่ ผู้ใด <laughs> อันว่าเอาตอนเอาอีหยังมาใส่มันเป็นน้ำแม่จักมันบ่
อัน
ที่เราเอามาใส่นี่
นี้มันเป็นเสื้อเฮ็ดเองผลิตเอง
เสื้อเฮ็ดเองครับผมเสื้อเฮ็ดเองแล้วก็เราก็เอามาใส่ แต่ว่าต้นนี้
ปีแรกบ่เก็บพี่น้อง
มัน ตัวนี้ก็สิบ่เก็บเด้นี่ครับผมว่ามันออกหลายๆนี่บ่เก็บก็คือว่าคันมันเป็นดอกบานหรือว่าอีหยังเราก็สิเอามา อันอาจสิเอามาใส่
เฮ็ ดเสื้อไหม
เฮ็ดเสื้อใหม่ใส่ยายไปต้นที่มันยังบ่เกิดครับผม ต้นนี้8ดอกเนาะที่แล้ว นี่ครับผม โอ้ยุงกัด นี่ ก็ยังต้นนี้มันเกิดก่อนหมู่ไม่มาจากนี่อันที่มันล้มไปแล้วนี่ต้นนี้มันเกิดก่อนหมู่ครับผม
แม่มันเกิดแล้วมันเผาเลยนี่ มันเริ่ม
ที่มันขาวๆไปนี่ อันปีกายนี่เห็นบ่ได้หลายปานนี้ครับผมเนาะแม่นบ่แม่จาก
แม่นปีนี้มันเริ่มลายไปหน้าเป็กเลยพี่น้อง
กายบ่ได้หลายปานนี้ นี่ ยางเฮาก็บ่ได้ใหญ่เลยครับผม
เบื้องต้นนี่กำลังคุณน่ะกำลังหัวปรุดปริดอยู่เห็นไหมพี่น้อง
พูดอะครับผม
เห็นบ่ปรุดปริดอยู่
พูดอะ โอ้
โอ้ยมันเอียงมาเหยียบเนาะ
ได้มาเหยียบนี่ คนนี่แหละมาเหยียบ
คนเหยียบได้นี่
ผมมาเหยียบเมื่อวานนี่ก็บ่ใจแล้ว
บ่แม่นอีหลี
คนนั้นยังเป็นมันเป็นหมุนออกมาเนาะมันยังเป็นไข่เฮาก็บ่ฮู้ นี่ครับมันน้อยๆ
มันที่ ปีหน้าแห้งที่เต็มไปเบิดแล้วนี่
พอปีนี้เฮาบ่เก็บครับผมแต่ว่าถ้าเก็บก็สิ มันเก็บก็สิเก็บไปเป็นเสื้อโอ้ไข่แค่นี้ไม่จัก
นี่ นี่มึงนี่นี่
อันต้นเอียงอันนี้
ต้นแค่นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะยังแตกออกเต็กอยู่พุ่นน่ะพี่น้องซุ่มเปื่อยแล้วก็เปื่อยไปได้นี่พี่น่ะ
นี่ ผมแคนพยอม แคนพยอมมันบ่นี่แม่จัก
แม่นนี่ซุ่มนี่เปื่อยไปแล้วนี่ นี่
ยังเป็นอะไรอยู่
พุ่นน่ะยังเป็นไข่พี่น้อง
โอ้
มันเป็นไข่เต็กอยู่พุ่นไข่
มันมักหญ้านี่อีหลีเนาะแม่จัก
อ้อมต้นเลย พี่ตัวนี้ก็เก้า
พูดอ่ะโอ้
ตัวนี้ก็ได้
ยไข่ใหญ่คัก
นี่
นี่ครับผม พูดนะ ไข่ใหญ่อีหลีว่ะ มาเมื่อวานยังบ่เห็นเลยนี่
มันบ่เห็นบ่วานค่ะ
มาเมื่อวานยังบ่เห็น
นี่พี่แม่นเบิดเด้อนี่
เห็นจะเป็นจุ่มใด
พี่เด็กพี่เด็กกำลัง
โอ้มันมักหญ้านี่บ่เหรอ พ่อมันก็มักเกิดที่มันเหงาหญ้านี่
นี่นะ
อันห่มแค้นนะ
นี่ต้นกำลังเกิด
ใช่ไม่อยาก ฮะ
ไม่ได้ก็เกิด
เอ้าเมื่อวานนี้ก็บ่เห็น
ไม่เห็นแล้วนี่มันก็เกิดไปเสมอเนาะมันจะมันได้เกิดพร้อมกัน
มีแต่กอตะไคร้พี่น้องครับผม
ปลูกตะไคร้ปลูกหยังไว้กิน
<laughs> อาศัยว่าเดินเลี้ยงงัวเนาะ
นี่มันที่มาเกิดนี่
โอ้ยังเป็นบานอยู่จ้ะ
นี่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 มันที่มาเกิดน้ำต้นนี่คุณน่ะยุ่มยุ่มอยู่
โอ้แม่นอีหลีแคนพยอมพี่น้องครับผม
คุณน่ะยุ่ม นี่ยุ่มยุ่มอยู่นี่
แคนพยอมกับคักคือกันปุ่นนะ ต้นนี้หน่อยนึงไหม ฮะนะไข่บักใหญ่นึง
พี่
นี่ครับผมชันพยอม
เบิ้ง นี่เปิดเบิ้งรถนี่
ต้นมันใหญ่เลย
นี่เบิ้งเจ้าเปิดเบิ้งคุณน่ะ
พูดอะอันกงย่างอันนี้ครับผม
มันขาวอยู่
พูดอะคักคือกัน โอ้พูดอะ
มันอยู่ในห้องใส่เสื้ออย่างวะ
พูดอะ แม่นบ่เกี่ยวกับใส่เสื้อเนาะ
แม่น ก็ใส่เสื้อแล้วเนาะมาใส่เสื้อมันยังสิ
พูดอะโอ้เหยียบซะเนาะ นี่ครับผม
กำลังสิแตกอันนี้ค่ะ
พูดอะบ่จะเฮ็ดถึงภูครับผม เฮ็ดทั้งปลูกเอา <laughs> ไม่ใช่มันคือบานจังซี่
โอ้ยมันแตกเนาะ
ฮะ
อันดิมัน
บานเฮ็ดพอได้นี่ พูดอะ โอ้มันมาคมอันนี้อย่าไปตัดออกเด้อนี่เด้อ
แม่น แม่ว่าบ่ต้องตัดพอพอยากตัดนี่เลย
ตัดปกไว้ก็ดีกันนี่ล่ะ มันเกิดคือกันมันคันมันสิเกิดนะแม่จ๊ะ
เออก็นั่นแหละ ก็ <coughs> เลยว่า
เอาเบิ่งไป
ดัดสู้อันนี้
เรื่อยๆครับผม มันเกิดหลายต้นซุ่มอันต้นที่บานแล้วไปเบิ่งดู มันบานแบบใด
ซุมมันสปอร์มันร่นแล้วก็มีเด้
แม่จักพามาเบิ่งครับผม
<coughs> ซุมมันเป็นสปอร์
ก็ผมมาจะถึงภูบุญนะแม่จัก มาถึงภูแม่จักว่าโอ้ไปเฮ็ดเป็นร้อยว่าซั่นเกิดต้นเดียว
กำลังขึ้นนี่
แต่ว่าก็บ่ได้นับแต่ว่า
กำลังขึ้นเห็นบ่นี่ต้นก็กำลังขึ้น
โอ้เมื่อวานยังมาบ่เห็นนี่ต้นนี้
พี่กำลังขึ้นนี่พี่กำลังขึ้นมาแต่พี่ นี่
โอ้มันเกิดเกือบสุดต้นเลยต้นใหญ่ๆนี่
แม่นมันก็เกิดมันกำลังจะเกิดเนี่ย
พูดนะแม่จัก
<coughs> เกิดไปเรื่อยๆ
โอ้ไข่ใหญ่ขนาดพี่น้องครับผม พูดอะป๊าดดอกมันไหม เห็นมีแต่เห็ดละโงกเหลืองเลยส่วนมาก เพิ่งเห็นต้นเดียวเนี่ยเห็ดละโงกขาว
มึงได้นี่
โอ้ต้นซ้ำนี่เกิดครับผมเกิดดี
นี่ทำ นี่ มันก็มาฮอดพี่
โอ้พูดอะ
ที่เกิดกำลังที่เกิด้
โอ
พี่น้อง
แต่พรบ่เห็นบ่นะ
พุ่นน่ะมันอยู่ในอ้อมต้นเลยเด้ เพราะว่าเขาใส่เสื้อมันจังไหนมันก็สิอ้อ่มไปน้ำต้นมัน
นี พี่น้องผม ในเงามันเนาะ
แม่น
เกิดดีใช่ป่ะ
เกิดได้ว่าบ่เกิดเด้
อันที่เขานี่มันเป็นหญ้าแบบนี้ครับผมมันบ่อยากเห็นนี่
อัน มันหนามันคุ้มนะ
มันหญ้ามันคุ้มแบบนี้
มันจะบ่ค่อยเห็นมันดอก
ที่แรกว่าแม่แจ็คบอกให้มาไถเอารถไถมาไถรถเพิ่นว่า ก็เลยบอกเพิ่นว่าอย่าเฝ้าไถครับผม ไอ้เฮ็ดมันก็เกิดกันซะดอก
อันนี้มันพวกสปอร์มันรุนแน่แล้วนี่
นี่
พวกสปอร์
มันเริ่มห่วยแล้วเนาะแม่แจ็คนี่
แม่ให้มันใส่มันลดลงเลย
ต้นที่ผมพามาเบิ่งต้นมันออกหลายๆนะครับผม
สปอร์มันร่วงแล้วนี่
อันซุ่มมันอันนั้นก็ อ๋ออันที่มันเป็นอันนั้นไม่ใช่ดอกไม่ใช่ไม่ใช่
สปอร์มันอันเอาไปนั่นแน่แล้วไป
โอ้ไปขยายเชื้อต่อ
ขยายเสื้อโตแล้ว
อันซุ่มนี้ไม่ได้ขยายเลยครับผมตามมีตามเกิดไปเลยนี่
อันนี้ให้มันเกิดไปเลยนี่
แม่จักคือบ่อันนั้นเนี่ยกระจายไปเนี่ยนี่
เตะซะเลยบอก
อันที่เขาเจ้าว่าเตะเห็ดนะ
เตะซะไปเลยแล้ว
เตะซะให้มันกระจายไปนะเฮาเอามือขยำขยำเพราะฝนมันตกอยู่แล้ว
มันบ่ได้ขยำยากมันก็อีกเป็นของมันพุ่น
เปื่อยบ่
มันก็เปื่อยของมัน
บ่อยากให้มันเป็นจุ่มปานใดนะ
แล้วแต่มันจะเกิดแล้ว
โอ้ยแม่จักเตะเอาเลยบาดนี้
เอาอยากขยายไหม
นี่เพิ่นมาฟันแบบนี้ครับผมเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นมาฟันได้นี่
มันก็เพิ่มสักก้อน
แต่ว่าบ่อยากให้ไปฟันปานใดดอกเพราะว่าให้มันเป็นห่มจังหน่อย
อยากให้มันเป็นตากออกสักก้อนนะเพราะว่า
นี่ให้มันเป็นตากนี่เพิ่นลางคนไปฟันอยากแต่งให้อันกกยางมันใหญ่เร็ว
บ่อยากให้มันใหญ่
เพราะว่าเฮาเน้นเฮ็ดนะครับผม เฮาอยากเน้นเฮ็ดจังหน่อย แม่จักบ่เหยียบบ่นี่
เหยียบบ่เหยียบนะ
ต้นยางต้นน้อยๆเดี๋ยวแม่จักมาเบิ่งพี่ก่อนนะ
ไปเบิ่งพุ่นบ่
ไปเบิ่งพุ่นมันเพิ่มบ่ที่เฮาเห็นไว้นะ เอาไปพุ่นครับผม นี่ครับผม
มันก็บ่เพิ่มนะนี่มัน
กล่องมันถืออายน้ำเด้อพี่น้องครับผมมันบ่ซัดปานใด
โอ้
โอ้
สิมาฮอด
ดีเกิดเพิ่มมาดิ
สิ
ว่ามันเฮาสิเหยียบครับผม นี่
มันสิขยาย
เมื่อวานนี่ก็ย่างมันอยู่เด้ ย่างมันอยู่บ่เหยียบก็บ่จักหั่นนะ หั่นนะอันโอ้อันนี้เตะไปโอ้อันนี้ไม่จักอันขยายไปบ่
เอาสปอนไปเตะใส่ข้างพุ่นละ
อันนี้ เมื่อวานมาบ่เห็นนี่พี่น้องครับผมอันนี้ เฮาบ่เห็นก็มีนี่ตอนนี้เฮาบ่เห็นก็มี
มันบ่ขึ้นเบิด
ยังขึ้นบ่เบิดใบไม้มันหนา
มันขึ้นจังหน่อยแล้วเด้อ
นี่ครับผมตามจริงมันเกิดไปเบิดได้เดี๋ยว พูน เหลืองนี่พุ่นเฮาบ่เห็น
มันได้
นี่ครับผมโอ้ถือว่าได้ผลอยู่เด้ แต่ว่าขั้นเก็บขายก็ได้หลาย
เก็บไข่ก็ได้เยอะ
ขั้นเก็บขายก็ได้หลายบาทเลยนะมันจังเนาะ แต่ว่าเฮาอดเอาครับผม
พูดเอาสัก
อดเอา
ปีหน้าที่เก็บปีนี้บ่เก็บ
จักปีหน้า แต่ว่าส่วนมากมันจะเกิดต้นซ้ำนี้เนาะไม่จัง
ต้น
นี่ต้นซ้ำนี้มันสิเกิด
ต้นงามันตากออกหลายๆจังน้อย
นี่ครับผม ต้นมันประมาณซ้ำนี้ มันจะเกิดต้นซ้ำนี้ก็ มันก็เลือกยังเลือกต้นอยู่
ยังเลือกอยู่นี่ ก็ยังใส่เสื้อบ่เบิดปานใดดอกมันยังใส่บ่หลาย
นี่ แม่แจ็คเอาอันเสื้อมาก้นใส่
ใส่อันดอกสดเลยหินลองเบิ่ง
ใส่ดอกสดเลย
อันดอกสดลองเบิ่งนะ
มีผสมน้ำบ่แม่แจ็ค
บ่ได้ผสมก็ว่าใส่ลอง้เบิ่งนะ
โอ ใส่ลองเบิ่งสายสูตร
หลายสูตรลองเบิ่งมันสิสู่สูตรอันเสื้อบ่หั่นนะ
ลองเบิ่งพี่น้อง ปีกายต้นนี้เกิดได้นี่แม่แจ็คเนาะแม่นบ่
นี่
นี่ต้นแข้งเขายอมบ่นี่
แม่น
แข้งไม่ยอมจน
แม่นพยอม
ปีกายจนที่ท่วมมานี่เนาะต้นดอกเห็ดแต่ว่าปีนี้มาใหญ่ขึ้นหลายเติบ
แม่น ใหญ่ขึ้นหลายเติบนี่ปีนี้
นี่เห็นอยู่บ่มันก็เกิด ไปยัง แต่ว่าต้นบักกออันนี้ยังไม่ได้เกิดกอขี้หมูมาจากนี้
ก็แล้วก็เกาลัดใหญ่แล้วมันดิหมากกอมาหมากมันก็มี
กอใหญ่ โอ้
ก็น้ำ
กอใหญ่ยังบ่เกิดสั่น
ก็น้ำห้องนี้
แต่เก่าหันปีกายนี่หันขาวเปื้อเป็นเห็ดละโงกขาวนะมันยังเนาะ
แม่นแม่นลูกโงกขาว
ปีนี้มายังบ่เห็นต้นนี้ออกกันหมู่นี่ ปีกายนี่8 ดอกมาปีนี้พี่น้องนับเบิ่งว่ามันจักดอก <laughs> โอ้ มาเมื่อวานนี่บ่ปานนี่เด้ มาเมื่อวานมันจะโซนทางนี้มานี้ครับผม มามื้อนี้เห็นแต่ไข่ มาเมื่อวานเห็นแต่ไข่เด้ มามื้อนี้บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
หลายเด้บ่กล้ามันหือกว่าได้อันนี้แม่ ดอกเห็ดมันใหญ่ขึ้นมามันหือกว่าได้มันติ่งไหม
นี่ครับผมเอาถือว่าได้ผลเติบอยู่ใช่ไหมจังเนาะ
แม่นได้ผลพี่น้องได้ผล
ครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ย่างมาทางหมู่ใดเพราะเมื่อวานนี่ก็เห็นไข่อยู่
ทางไหน
เห็นไข่น้อยๆเห็นไหม แต่ว่ามันเงือดแต่ว่าต้นนี้มันเห็ดละโงกขาวอะนะ เนาะ
มันก็ขึงขึ้นละโงกขาวเลย
มีเห็ดละโงกขาวอย่างเดียว นี่คือจังสิไม่จังนี่
นี่ปะ
จังว่ามันยังมันบ่เห็นจังซี่แหล้วมาเปิดเมื่อวานนี่ มันบ่เห็นนี่ มาเปิดน้ำใบจังซี่นะบ่เฮาบ่อยากเปิดมันให้มันเกิดขึ้นโลด เฮาก็บ่เก็บคือเก่าแล้วครับปีนี้ ให้มันอันนั้นโลดเก็บก็เก็บมันไปขยายเสื้อต่อแล้วไม่จังเนาะ
เก็บขยายเสื้อสักวันพี่น้องเลย เพราะว่า จังไดกะ
นี่เห็ดละโงกขาวสิเนาะโอ้ยเงืดอยู่
ต้องอดใจไว้สักวัน
แต่ว่าเฮาก็สิใส่เสื้อเห็ด เฮาใส่เสื้อเห็ดที่เฮาเก็บมาเมื่อวานกับมื้อนี้ครับผมนี่ อันนี้แม่แจ๊คสิใส่ดอกสดแม่นบ่
แม่น
ผสมกับน้ำธรรมดา
กับน้ำธรรมดา
ลองเบิ่งครับผม แต่ว่ามันก็มีหลายสูตรของแม่แจ๊คหรอกแม่แจ๊คจักแม่แจ๊คเฮ็ดจังได ผู้ลางคนว่าใส่น้ำซื่อแม่แจ๊คมีบ่ให้แม่แจ๊ค
มีแต่เฮ็ดอีหยังก็
เฮ็ดหยัง
นมน้ำนมหั่นนะ
โอ้เฮ็ดน้ำนม
น้ำนม
แม่แจ๊คเอามาจากไสมันสกลบ่
มาจากสกลแล้วเสื้อเฮ็ดน้ำนมนี่
ไปแม่แจ๊คไปเก็บมาสกลมาได้พี่น้องครับ
เฮ็ดน้ำนม
เก็บที่แล้วๆมา
มันจะเข้าแน่นั่นแหละ
อันเฮ็ดน้ำนมก็กินได้ติ
ได้เฮ็ดน้ำนมกินได้คือกันแซ่บเพิ่นว่า
กินเห็ดได้แล้วเนาะ
มันหอมได้แต่หอมเฮ็ดอยู่
นี่ต้นใดที่มันบ่เกิดเราเอามาใส่ครับผมต้นที่มันใหญ่โซนทางที่มันงามๆเราก็เอามาลองมาใส่เบิ่งครับผม
ยังใส่เสื้อบ่เบิดอยู่
ถ้าเบิ่งปีหน้า เราสิพยายามใส่เสื้อแล้วก็ ปีหน้าเราค่อยมาเบิ่งกันครับผมแต่ว่าโซนทางนี้หั่น แม่จักช่วงหนึงหั่นแม่จักเอามาใส่สองแถวนี่หลายเห็ด ครับผมสองแถวนี่แถวนี้กับแถวนั้น ที่แม่จักใส่หลายแล้วก็โซนไปทาง ผมก็มีแจมๆเนี่ยครับผม นี่ส่วนมากนี่พี่แม่จักสิเน้นแถวกงยางใหญ่นี่ครับผมกงยางใหญ่ แม่จักสิเน้นสองแถวนี้ แล้วก็มาหาตัวนี้ยังบ่เกิดนี่ แต่ว่าทางผลยังไม่ค่อยมีปานใดนะแม่จักเนาะ
บ่ทันได้ใส่ทางนั้น
ยังบ่ใส่ปานใด
ไม่ได้ใส่ก่อนปีนี้เลยสิใส่
พอมาเน้นทางนี้หลายนะ เอาแม่จักเฮาก็สิมา นี่ล่ะก็สิมา หมองเฮ็ดหลายๆก็จบคลิปเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ทำพามาเบิ่งกันซื่อครับผม แต่ว่าเมื่อ วานนี้มันบ่ได้หลายปานนี้เนาะแม่จัก
แม่นมาเยี่ยมมาชมสวนยางสวนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ครับผม ผู้ลางคนว่ามันเกิดแท้บ่เนาะแม่จักเนาะ
ค่ะ แม่นอันต้นนี้ค่ะมันเป็นต้นนี่ต้น
ว่า ตัวกันขายเฮ็ดดอกขายเสื้อมันเพิ่นว่า
เออ ลางคนมาว่าเอ้ยไปขายฝันแล้วเพราะว่ามันบ่แม่นขายฝันพี่น้อง
ขายฟันขายเสื้อบ่เชื่อดอกว่าซั่นว่า
บ่เชื่อเพิ่นว่า
ดอกมัน ส่วนมากผู้ลางคนว่าเอาดอกสดใส่จังซี่นะ อันก็แล้วแต่เพราะว่าแม่จักเฮ็ดหลายสูตรครับผม
แล้วแต่ความเชื่อ หลายสูตรลองเบิ่งแต่บ่สู่สูตรบ่สู่สูตรเจ้าของเฮ็ดเองพี่น้อง
หลายสูตร
คือว่าบ่สู่เสื้อบ่สู่น้ำ
เพราะว่าเฮารู้แล้วว่าเฮาเข้าไปเบิ่งใน YouTube เข้าไปเบิ่งใน Facebook ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีเฮาก็มาเฮ็ดทุกสูตรทุกสูตรเพราะว่าเสื้อเฮ็ดเฮา
เฮามันมีอยู่นะมัน
ไป หามาได้เฮาก็มาเฮ็ดทุกสูตรทุกสูตรเนาะแม่จังเนาะ
แม่น
เฮาก็มาเฮ็ดทุกสูตรสูตรใดมันดีเฮาก็พยายามสิ เน้นนะครับผมเน้นเฮ็ด นี่แหล้ว ผู้ลางคนว่าโอ้ อย่าไปใส่ไก่นะ <laughs> มาสวนพานเจนนะว่านะครับผม <laughs> มาผมก็ โอ้ยคันสิเก็บก็เก็บได้อยู่แต่ว่าหันเฮา บ่ดอกครับผมก็อาศัยเน้นให้มันทั่วสวน อาศัยว่าเน้นก็หม้องใดที่มัน ห่างๆแน่เฮาก็เอาแคนพยอมมาปลูกเสริมเลยมาจากเนาะ
เออ
นี่คือจังซี่
มันห่าง
ห่างๆนี่เอามาให้มันเป็นหน้าป่าทึบเลย
มันจะได้ไปอาหาร
ให้มันแบบใบให้มันปกคลุมคือจังซี่นะครับผมใบมันปกคลุม เอาไม่ยักสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะไม่ยักก็ฝากไว้น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่ากดติดตาม
จ้า
จะเห็นมันออกเพิ่มต้นใดต้นมันสิออกเป็นย่านเป็นเงื่อนไป กะสิไทย ค่อยๆไทยให้ติดตามตลอดครับผมสำหรับสวนยางผู้ใดสนใจมีที่ว่าง สวนยางปลูกโลดนะไม่ยังเนาะ
แม่น
ครับผม
เดี๋ยวนี้กำลัง
อาศัยว่าหนึ่งละเฮ็ด สองเขาจะใส่ ไม้ ในภายภาคหน้าครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่ากดติดตามกดกระดิ่งจริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นี่แหละครับผมเฮ็ด บ้า